สิบบาทก็พอ
คุณแม่ มันเกินไปหรือเปล่าคะ
มันไม่เกินไปหรอกลูกทำไมสิบบาทมันไม่พอเหรอ ขอทานไร้ญาติแบบแกสิบบาทมันก็เยอะแล้ว อาชีพอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะไม่ทำมาขอทานเนี่ยนะใช้สมองส่วนไหนคิดจ้า ไม่ให้ร้อยหนึ่งเลยเหรอมันเยอะไป สิบบาทก็พอ
คุณแม่ มันเกินไปหรือเปล่าคะ
มันไม่เกินไปหรอกลูก ทำไมสิบบาทมันไม่พอเหรอ ขอทานไร้ญาติแบบแกสิบบาทมันก็เยอะแล้ว อาชีพอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะไม่ทำมาขอทานเนี่ยนะใช้สมองส่วนไหนคิดจ้า
นี่ประโยคลุงเขาก็นั่งขอทานของเขาอยู่ดีๆอ่ะเขาไม่ได้นั่งขอทานบนหัวป้าสักหน่อยป้าไปเดือดเนื้อร้อนใจอะไรกับเขาเนี่ยคะ
แล้วแกมายุ่งอะไรด้วยอ่ะแกไม่ใช่ญาติแค่คนข้างบ้านแล้วมาเผือกอะไรด้วยล่ะ
คุณแม่หมายว่าเรากลับบ้านกันเถอะค่ะ
โหประโยคป้านี่ปากคอล้อร้ายแล้วก็เลวเหมือนเดิมเลยนะคะ
ฉันจะเลวไม่เลวมันก็เรื่องของฉัน นี่อย่าบอกนะว่าขอทานคนเนี้ยเป็นพ่อแก
พี่ทิพย์คะไมค์ขอค่ะ อย่าทะเลาะกันเลยนะ
จ้ะนี่ถือว่าน้องไมค์ขอไว้นะคะถ้าน้องไมค์ไม่ขอไว้อะป่านนี้พี่คงตบปากแม่ของน้องไมค์อะเลือดกบปากแล้วค่ะ
นี่นางทิพย์คิดได้จริงแกหนีสิแกมาสิแกที่ตบกับฉันแน่แกไป
แม่
โอ้ยไม่แน่จริงนี่หว่า
พอแล้ว
โอ้ย มันน่าหงุดหงิดจริงๆเลย
แต่สิ่งที่คุณแม่ทำกับคุณลุงเขาแบบนั้นน่ะ มันก็ไม่ควรจริงๆนี่คะ
นี่แกเป็นลูกฉันหรือเปล่าเนี่ย แกต้องเข้าข้างฉันสิไม่ใช่ไปเข้าข้างมัน
ก็สิ่งที่คุณแม่ทำอ่ะ ไม่มีอะไรที่ไมค์สมควรเข้าข้างเลยนี่คะ
นี่ยายไม
แม่คะ ไมค์ไม่อยากให้คุณแม่ทำแบบนั้นเลยอ่ะ ไมค์กลัวว่าคนอื่นเขาจะมองคุณแม่ไม่ดีอะค่ะ
ก็ช่างหัวมันไปไรไม่ต้องไปสนใจมันหรอกไอ้พวกนินทาชาวบ้านน่ะถนัดนักแหละ
คุณแม่คะ แต่คุณลุงเนี่ยเขาเป็นคนดีมากๆเลยนะคะ
ฉันไม่ฟังอะไรทั้งนั้นฉันเป็นแม่แกนะแกไม่ต้องมาสั่งสอนฉันหรอก
ค่ะ ได้ได้ โอเคได้ เจอกันค่ะ
ช่วยด้วยไม่มันขโมยกระเป๋าแม่ไปอ่ะ
อะไรแม่ ช่วยด้วยค่ะ ขโมยค่ะ ขโมย
หยุดเลยนะ ปล่อยเดี๋ยวนี้นะหัวขโมยปล่อยนี่ปล่อยเลย
ไม่ปล่อยเว้ย นี่แกอยากจะลองดีใช่ไหมฮะ
ปล่อย
ตำรวจ ตำรวจค่ะ ตำรวจ ตำรวจจับมาเลยค่ะคุณตำรวจ
ตำรวจแล้วฝากไว้ก่อนเถอะ
คุณลุงคุณลุงเป็นอะไรหรือเปล่าคะลุกก่อนค่ะ
คุณลุงพี่ทิพย์ เป็นไรมากไหมคะ
ไม่เป็นไรหรอกหนู นี่ครับคุณนายกระเป๋าของคุณนายครับ ของครบไหมคุณนาย
ครบจ้ะ
ขอบคุณนะคะคุณลุง คุณแม่คะ ไม่คิดจะขอบคุณคุณลุงเขาหน่อยเหรอคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณนายไม่เป็นไรครับ
เออ ฉันขอบใจเธอมากนะ
ประโยค คุณลุงอ่ะเขาเป็นคนดีมากเลยนะคะ ใช่ไหมคะคุณไมค์
ใช่ค่ะพี่ทิพย์ นี่แม่ คุณลุงเขาเป็นคนดีมากจริงๆนะคะ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะไม่เยี่ยวหน้าบ้านเขาทำไมสกปรกไปไปเลยไป ไปสิ โอ้ ดูเงินทานหน่อยครับ
ลุงทานข้าวหรือยังคะ
ยังเลยหนู
ดีเลยค่ะ นี่ค่ะ ไมค์ซื้อมาให้
โอ้ขอบคุณครับคุณหนู ลุงกำลังหิวพอดีเลย
ดีเลยค่ะ งั้นกินให้อร่อยนะคะ ไมค์ตั้งใจซื้อมาให้เลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณหนู
งั้นทานให้อร่อยนะคะ เดี๋ยวหนูกลับบ้านก่อน
ขอบคุณครับคุณหนูขอบคุณครับ
ลุงเขาคงไม่มีลูกไม่มีหลานไม่มีบ้านให้อยู่ใครเขาอยากจะมาเป็นขอทานถูกไหมคะประโยค
เห็นไหมคะแม่ มายบอกแล้วไง ว่าลุงเนี่ยแกเป็นคนดีมาก แกก็เป็นคนเหมือนกับเราละค่ะ ไม่มีใครสูงไม่มีใครต่ำไปกว่ากัน สุดท้ายเราทุกคนก็เพื่อนมนุษย์เหมือนกัน ก็ต้องช่วยเหลือกันสิคะแม่
แม่เข้าใจแล้ว ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะกับสิ่งที่ฉันทำลงไป ฉันสำนึกผิดแล้ว เอาอย่างนี้ไหมเธอมาเป็นคนขับรถที่บ้านฉันส่วนเรื่องที่อยู่อ่ะ เธอมาอยู่บ้านฉันก็ได้
ขอบคุณครับคุณนายขอบคุณครับ
งั้นคุณแม่คะ เราพาลุงศักดิ์เนี่ยไปซื้อเสื้อผ้าตัวใหม่ดีไหมคะ ใส่ชุดนี้เนี่ยมันไม่เท่เลยนะคะ ไปซื้อเสื้อผ้าใหม่กันดีกว่าไหม
จริงด้วยจ้ะลูกไป
ไปกันนะคะ
ขอบคุณครับคุณนายขอบคุณครับคุณหนู
งั้นไปค่ะ ไปเลือกชุดที่ลุงศักดิ์ชอบกัน ไปแม่